สวัสดีค่ะน้องโซ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะถามถึงตอนนี้นิดนึงหลังจากออกจากบ้าน AF9 เป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ ไล่ตามขอบคุณสื่อครับ แล้วก็ ไปมีออกรายการต่างๆครับ ก็สนุกดีครับได้ทำงานใหม่ๆอะไรเงี้ย
อยู่ในบ้านกับออกนอกบ้านเหมือนกันไหมคะแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างกันตรงที่ว่าออกมานอกบ้านแล้วจะไม่มีใครดูแลแล้วครับแล้วจะไม่มีใครให้กำลังใจเราแล้ว แล้วก็ต้องดูแลตัวเองครับ แล้วก็ แบบ อยู่ในบ้านนะพี่มันจะแบบเหมือนแบบเป็นแบบตื่นเช้ามาเราก็จะมีเรียนกินข้าวเรียน
อืม
พักผ่อน ออกมานี่เราต้องเตรียมเสื้อผ้าเตรียมหน้าผมอะไรเองทุกอย่างครับ
เป็นไงบ้างคะได้ไปขอบคุณสื่อแล้วแบบน้องๆเราแฟนคลับเป็นไงบ้างได้เช็คไหมคะกระแสตัวเอง
ช่วงนี้ไม่ได้เช็คเลยครับ ก็จะมีคนมาตามบ้างครับ ตามคอยให้กำลังใจ ก็ตามไปทุกที่ครับ ก็แบบดีใจมากครับ
เหมือนว่าแฟนคลับว่าโซ่จะแบบเป็นคนล้นๆนิดนึงชอบด้วยความน่ารักของโซ่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ก็เป็นตัวของตัวเองครับพี่เอาอย่างว่าผมก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ
เราได้พูดคุยกับแฟนคลับบ้างไหมคะที่แบบว่ามาตามเชียร์เราอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีนิดหน่อยครับ ก็อย่างเขามาตามผมอย่างเงี้ย ผมก็จะแบบขอบคุณเขา แล้วก็พูดคุยเขานิดหน่อย แล้วก็กอดเขาก่อนกลับบ้านอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้บอกว่าต้องทำงานด้วยใช่ไหมคะเราก็ต้องเรียนด้วย
ครับ
เราแบ่งเวลายังไงบ้างคะตอนนี้ drop เรียนเลยหรือเปล่า
เรื่องเรียน drop ไปปีหนึ่งก่อนครับ แล้วปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ
ตอนนี้เรียนอยู่
เพิ่งจบม.6
มัธยม
ครับ
เพิ่งจบม.6 มองอนาคตไหมคะตอนนี้เพราะว่าเราก็เข้ามาในวงการบันเทิงแล้ว
มองครับ
ว่าแบบจะต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มองไว้แล้วครับว่าเราต้องแบ่งหน้าที่ให้ถูกครับว่าแบ่งเวลาเรียนกับเวลาทำงานนะครับ
หนักใจไหมคะเพราะว่าเราก็เข้ามาในวงการแล้วเนี่ยเราต้องเหมือนต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยอ่ะ
ไม่หนักนะครับ ก็แบบเหมือนผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับ เปลี่ยนแค่ บางอย่างที่มันไม่ดีครับ นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะซิงเกิลตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเพลงของตัวเอง
ซิงเกิล โหแบบ
เพลงอะไรคะ
น่า love น่าไลค์ครับ เธอน่า love น่าไลค์ แบบเพลงเป็นจังหวะ pop dance สนุกมากครับ แบบ แต่ได้เมื่อวานเพิ่งไปทำท่าเต้นมาครับโอ้โหรับรองว่า
เมื่อวานท่าเต้นเป็นยังไงบ้างไหนลองเต้นให้ดูนิดนึง
เต้นยังไม่ได้ครับ ความลับนี่
เป็นความลับใช่ไหมต้องไปดูในคอนเสิร์ตเลย
ใช่ครับ ใช่ครับต้องตามไปดูกันเอง
คอนเสิร์ต ตอนนี้เตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วคะโซ่สำหรับโซ่
ก็ สำหรับผมก็ เกิน50แล้วครับ เกิน 50% แล้วก็ ตอนนี้ก็ได้เมโลดี้เพลงแล้วได้เนื้อเพลงแล้วครับ
เรามีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตขนาดไหนคะเพราะว่าอย่างเราเนี้ย จะมีอะไรพิเศษพิเศษให้แบบว่าแฟนๆ AF9 ได้ชมบ้าง
รับรองว่ามีแน่ครับครั้งนี้ แล้วทุกคนจะงงว่าผมทำอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้ครับ
อย่าถอยมากเดี๋ยวจะตกน้ำ <laughs> เอาฝากถึงซิงเกิลตัวเองแล้วก็คอนเสิร์ตนิดนึงค่ะโซ่
ซิงเกิลผมก็อยากให้ติดตามนะครับ ออกมาเมื่อไหร่ให้ทุกคน ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ ของจริงนะครับของจริง ชื่อเพลงว่าเธอน่า love น่าร้ายครับ ส่วนคอนเสิร์ตก็ 27 ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ ชื่อคอนเสิร์ตว่า 2F9 เกินคาดครับ
ให้โซ่ฝากถึงแฟนคลับ TVPOOL นิดนึงค่ะเขาติดตาม
แฟนคลับทีวีพูก็ ครับแฟนคลับทีวีพูก็คิดถึงมากนะครับ โดยเฉพาะ อะไรนะพิธีกรพี่จักรีนครับ คิดถึงสุดๆเลยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะ